ก็ต้องสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมพบกับผมนะคะกับ Gg Game Channel สำหรับวันนี้นะครับผมก็เป็นวันที่จะต้องเปลี่ยน Channel แล้วนะครับ ผมอยากเปลี่ยนเองอ่ะเพราะว่ามัน Channel นี้มันแปลกๆนะครับเพราะว่าดูชื่อมันไม่เข้ากันเลยอะไรอย่างเงี้ยผมก็เปลี่ยนนะครับผมแล้วก็ มีคนรู้รหัสนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าผมก็เปลี่ยนแล้วแหละผมจะเปลี่ยนเป็นชื่อ channel ว่า GM ตัวใหญ่นะคะเว้นวรรค Star Game นะคะผมเดี๋ยวผมพิมพ์ให้ดูแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ลงอะไรเลยมาเลย ไม่มานะคะผมพิมพ์อย่างนี้นะคะแป๊บหนึ่งนะครับ G O M แล้วก็เว้นวรรค STAR แล้วก็ GAMER อย่างนี้นะครับ Star Game น่าจะเดี๋ยวผมไปดูก่อน <coughs> ก็อย่าลืมไป ดูแล้วก็กดติดไลค์เอ้ยกดไลค์กันด้วยนี่นะครับ GM Star Game นี่ครับ GM เว้นวรรค Star เว้นวรรค Game นี่นะครับผม ก็อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะครับผมเพราะว่าผมจะย้าย channel เลยมือนะคะบ๊ายบายแล้วอย่าลืมไปดู GM Star Game กันด้วยนะครับบ๊ายบาย